เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึง Sdoria จังกันไหมเอ่ย วันนี้ Sdoria จังก็จะมาอธิบายว่า Ring Menu นั้นคืออะไร จริงๆก็เคยทำคลิปไว้ตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะ น่าจะสัก 4 ปีที่แล้วปะ ตอนนั้นทำไว้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไมค์ก็กากแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยมากไม่มี timestamp ด้วย ก็วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาทำคลิปใหม่อีกรอบนึง อธิบายซ้ำอีกรอบเนาะ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้น เดี๋ยวอันเก่าเตรียมลงกูแล้วนะ ทุกคนมาดูอันนี้นะ มาดูอันใหม่ดีกว่า Ring Menu เนี่ย มันก็คือ คีย์ลัดหรือ shortcut นั่นเองค่ะ แล้วแต่คนจะเรียกเนาะอันนี้ความหมายเหมือนกันแหละ ปุ่มลัด เนื่องจาก controller ของ Console อ่ะ มันมีปุ่มจำกัดใช่ป่ะคะ ไม่ว่าจะเป็น PS4 PS5 หรือฝั่ง Xbox ก็ตาม ปุ่มมันก็มีแค่นิดเดียว ไม่เหมือนคีย์บอร์ดที่แม่งมีหลายปุ่มให้กดเยอะแยะ นี้เราก็เลยต้องการคีย์ลัดมากขึ้น เพื่อให้เรากดปุ่มได้เยอะขึ้น ออกท่าออกเมนูได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่ง Ring Menu เนี่ย เราก็สามารถใส่ skill item กดใช้ ท่าทาง หรือเมนูต่างๆได้ ทำให้มันง่ายต่อการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น เช่น ไอ้จู้ตัวนี้เนี่ย ตู้ตัวนี้เนี่ย ทุกคนดูนี่เลย เห็นไหมมันมี photo mode อยู่ ปุ่มซ้าย เราก็กดแค่นี้ ปุ๊บ เราก็จะเปิด photo mode ได้อย่างง่ายดายรวดเร็ว หรือเรากดปุ่มนี้ เราก็ลุกขึ้นมาร้อง ทีเนี้ย Ring Menu เนี่ย เราสามารถปรับแต่งได้เองตามใจชอบนะคะ ทำยังไง ไปดูกัน เพียงแค่คุณกดปุ่มเปิดเมนูขึ้นมาเลยค่ะ ชิง โอ้อันนี้มองไม่เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตซ่อนหัวตัวเองก่อนเนาะ เหมือนจะบังนะ นี่ทุกคนดูใหม่เนาะ เราก็แค่เปิดเมนูขึ้นมาค่ะ ชิง อย่างนี้ เปิดเมนูนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ ไปที่ setting เมนู setting แล้วก็ไปที่ ring menu setting ค่ะ ตรงนี้นะ เห็นไหม โอเค พอเปิด ring menu setting ขึ้นมาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยสำหรับหน้าต่างเนาะ เปิดมาปุ๊บ งงเลย ทำยังไงต่อว่า จริงๆ ด้านซ้ายมือเนี่ย มีอธิบายไว้คร่าวๆให้อยู่นะคะ สำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ แต่จริงๆนะ ต่อให้แปลออกก็ยังงงก็มี เกมนี้มันอธิบายได้ห่วยแตก เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลไปเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงต่อ <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ ring menu ก็คือวงแหวนคีย์ลัดใช่ปะ คือมันเป็นวงไง ring menu เป็นวงใช่ไหมเป็น ring ในหนึ่งปุ่มเนี่ย เราจะสามารถใส่คีย์ลัดได้ทั้งหมด 8 ตัวเลือกด้วยกัน หากมีมากกว่า 1 ตัวเลือก ตอนกดใช้เนี่ยเราต้องมานั่งหมุนอนาล็อกขวา เพื่อเลือกตัวเลือกที่ต้องการ ใช่ปะ แล้วทีเนี้ย ไออนาล็อกขวาคืออะไรอนาล็อกขวามันก็คือไอ้แท่งๆที่อยู่ทางขวามือทุกจอยไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม Xbox หรือ PS อ่ะมันจะมีจอยไอในจอยมันจะมีแท่งๆสองแท่งใช่ไหมคะแท่งซ้ายกับแท่งขวาอนาล็อกขวาก็คืออีแท่งขวานี่แหละแล้วก็หมุนแท่งขวาเพื่อเลือกเมนูซึ่งบางทีมันเสียเวลาใช่ปะล่ะ สำหรับบางคนบางคลาสเนี่ยมันอาจจะมี skill ที่ต้องใช้ความว่องไวในการกดใช้ จะมานั่งหมุนอนาล็อกขวาเลือกดูก็จะเสียเวลาเอาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราสามารถใส่แค่ตัวเลือกเดียวอย่างเดียวในหนึ่งปุ่มก็ได้พอกดใช้มันก็จะใช้ได้เลยไม่ต้องหมุนเหมือนเมื่อกี้ที่กด เปิด Photo Mode หรือกดใช้ท่าทางกรีดร้องใช่ไหมกดทีเดียวปุ๊บขึ้นไม่ต้องมานั่งหมุนอนาล็อกขวา ปุ่ม Ring Menu เนี่ยมีทั้งหมด8อันด้วยกัน ซึ่งใน8อันเนี้ยก็จะมีตัวเลือกย่อยๆอีก8ตัวเลือกรวมแล้วทั้งหมดเราจะสามารถใส่คีย์ลัดได้ทั้งหมด64อันนั่นเองคณิตคิดเร็วคณิตคิดเร็ว8 8 64น่าจะถูกเนาะถ้าผิดคอมเมนต์บอกได้นะคะ ปุ่มคีย์ลัดใน Ring Menu เนี่ยก็จะได้แก่4ปุ่มด้วยกันเนาะมันจะมีปุ่มกด ถ้าเป็นของ PS ก็จะเรียก D-pad ใช่ปะซ้ายขวาขึ้นลงของ Xbox ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเหมือนกันนี่ต้องขออภัยด้วยนะแต่ก็คืออีปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงนั่นแหละไม่ใช่อนาล็อกซ้ายนะมันคืออันที่เป็นปุ่มกดนะซ้ายขวาขึ้นลงแล้วทีนี้อีก4อันที่เหลือก็คือซ้ายขวาขึ้นลงเหมือนเดิมแต่กดควบคู่กับ L2 ในส่วนของ PS หรือ LT ในส่วนของ Xbox ค่ะ ทีนี้ตอนตั้งตัวเลือก เราก็แค่เลือกว่าเราอยากจะเอาอะไรใส่ Ring Menu ยกตัวอย่างอันนี้เราอยากเอาอะไรใส่ Ring Menu เดี๋ยวเราก่อนอันนี้เห็นไหมอันนี้ตอนนี้ช่องนี้ไม่มีอะไรใช่ป่ะกด D-pad ซ้ายเราเอาอะไรใส่ดีนะเราใส่อันนี้แล้วกันเปิด Photo Mode Toggle Screenshot Mode มา เราก็เลือกใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใช้อนาล็อกขวาหมุนติ้วๆหมุนติ้วๆเลยเลือกเลยว่าจะใส่ช่องไหนอันนี้แบมจะใส่แค่อันเดียวก็ใส่ช่องไหนก็ได้เลยชิงเป็นไง เรียบร้อย เรียบร้อยดีแต่ขออภัยนะคะเสียง Discord เด้งเมื่อกี้เผื่อใครได้ยินนะอันนี้ Discord แบบเองนะขออภัยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง Discord ก่อนโอเค ทีนี้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งปุ่ม แล้ว สมมุติว่าเราจะสลับปุ่มอื่นเรากดยังไงถ้าสลับไปปุ่มอื่นกดปุ่ม R2 ค่ะ R2 ในส่วนของ PS หรือกด ปุ่มเป็น RT ในส่วนของ เฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ ของ Xbox ขออภัยนี่ไงกดเห็นไหมมันก็จะสลับก็จะมีปุ่มอื่นให้กดด้วย หรือกด L2 นะคะ L2 ในส่วนของ PS หรือกด LT ในส่วนของ Xbox นะเพื่อสลับไปอีกปุ่มหนึ่งที่กดคู่กันคืออย่างนี้ D-pad ขวาใช่ไหมคะ D-pad ขวากด1ปุ่มถ้าอีกอันหนึ่งที่มันคู่กันก็จะเป็นกด L2 คู่กันกับปุ่ม D-pad ขวาก็จะกด ปุ๊บมันจะเป็นอันนี้ สลับกัน ง่ายๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะลบ ปุ่มนี้ออก เราไม่อยากเอาอันนี้ เราอยากลบออก เราอยากใส่อันอื่นแทน จริงๆเรากดอันอื่นแล้วเลือกใส่วางทับเลยก็ได้ หรือจะลบแบบอยากให้มันเหลือแค่อันเดียวอะเราจะลบทุกอันทิ้งให้หมด สมมติตอนนี้มีหลายๆอันใช่ปะมีอย่างนี้ แล้วอยากลบทิ้ง ง่ายๆ ฝั่ง PS นะคะสำหรับ PS กดสามเหลี่ยม หรือถ้าของ Xbox ก็กด Y อย่างนี้ แล้วเราก็เลือกอนาล็อกขวามาเลือกลบ ลบ easy เสร็จเรียบร้อยสำหรับการลบอันที่ไม่ต้องการ เป็นไง ง่ายไหมง่ายไหมทุกคนเข้าใจง่ายๆ อย่างนี้เลยชิวๆ อ่ะ ยังไม่หมด ทีนี้ เราสามารถใส่เซฟเป็น preset ได้ด้วยนะ เออ สะดวกปะสะดวก ทีนี้ การบันทึก preset เนี่ยทำยังไง เราสามารถบันทึกได้โดยการกด L2 สี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะสำหรับPS เนาะแล้วส่วนของ Xbox ก็กด LTX ปึ๊บ เรียบร้อย มันจะขึ้นมาให้ มันจะให้มา 3 preset ด้วยกัน เออ ถ้าเราบันทึก preset เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสลับสับเปลี่ยนไปมาได้ทุกเมื่อตามต้องการเลย วิธีบันทึกนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวเลย พอเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วใช่ปะเสร็จแล้ว กดสามเหลี่ยมของ PS หรือกด Y ของ Xbox เนาะ แล้วมันก็จะเซฟ แล้วมันก็จะถามเซฟไหม ตกลงไปเลย เรียบร้อย preset นี้ที่เราเซตมาเมื่อกี้เรียบร้อย ก็จะอยู่ที่ preset 1 แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากสลับ preset เมื่อไหร่อ่ะเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แต่อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เราแก้ preset เสร็จเราต้องมาเซฟ preset ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็มาตั้งชื่อ preset ได้ด้วยนะ ง่ายๆ กดสี่เหลี่ยม PS กดสี่เหลี่ยม Xbox กดปุ่ม X อย่างนี้ เงื่อนไขการตั้งชื่อตัวแรกเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเล็กได้ ง่ายๆ เหมือนหลักการตั้งชื่อตัวละครเลย อันนี้แบมก็จะตั้งชื่อว่าโซเชียลนะ เพราะว่าเป็นเซตเน้นถ่ายรูป แล้วก็ตั้งเป็นโซเชียล ชิง เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดยืนยันในการตั้งชื่อเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะได้ preset มา 1 อัน พร้อมกับชื่อที่เราตั้ง เรียบร้อย แค่นี้เป็นง่ายๆไหมเรียบร้อยหมดแล้วนะ ง่ายง่ายๆ หมดแล้วจริงๆ สั้นๆเลย ring menu มีแค่นี้ หลักการง่ายๆ ทีนี้หลายคนนะคะ ก็จะชอบถามว่า ตั้ง ring menu ยังไงดีซีเรียสจังขอบอกเลยนะว่า อันนี้เนี่ยแล้วแต่ทุกคนจะตั้งเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการเล่น combo หรือการกดปุ่ม skill ที่ไม่เหมือนกัน มีความเคยชินในการกดปุ่มคีย์ลัดต่างๆ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย ตัวเราเองนี่แหละที่จะต้องมานั่งตั้งเอง แล้วก็มานั่ง หาเอาเองเนาะว่าเราอะสะดวกปุ่มแบบไหน เราถนัดที่จะใช้ ring menu แบบไหน หรือถ้าใครขี้เกียจเนี่ยจะก๊อปของแบมก็ได้นะแต่ไม่แนะนำนะ เพราะเซตนี้อย่างที่บอกไปนี่เป็นเอจู เป็นเซตเอจูอยู่ แล้วก็ ไอจู้มันตัวนี้มันไม่ได้ทำอะไรเยอะไง จู้ปุ่มมันไม่เยอะเหมือนคลาสอื่นอะเนาะ ทีนี้คือแบบว่าปุ่มไร้สาระมันเยอะอะตัวเนี้ยคุณดูดิ บางปุ่มแบบเนี่ย ปุ่มใส่ไม่เต็มด้วย emote เนี่ยเพียบเลย บางคนไม่ต้องใช้นะ บางคนบางคลาสเล่นนินจาอย่างเงี้ย เราก็ต้องใส่ skill ใช่ปะล่ะ มันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการตั้งแบบไหนดีให้แนะนำหน่อย อันนี้แนะนำว่าอยู่ที่ตัวเราเองเลยค่ะ ตั้งแบบไหนสะดวกที่จะตั้งปุ่มอะไร ตั้งเอาเองได้เลย เสร็จแล้วก็หัดจนให้คุ้นชินเนาะ ของแบบนี้แต่ละตัวนี่ตัวละครที่เล่นแต่ละตัวตั้งปุ่มไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะ วิชายตัว life skill ตัว season อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมานั่งหัดเล่นให้คุ้น เอาล่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันดีกว่า ยังไงอี ยังไงดี ไอจู้โบกธง <laughs> ตัวอย่างการใช้งานเนาะ จะให้ดูตั้งแต่อันแรกเลย เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวสายฉีดชีพเนาะ เราใช้อ่ะ เราจู้อ่ะ ปุ่มเราใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้มันปุ่มใช้ไม่เยอะจริง คีย์ลัดมันมีแค่ไม่กี่ skill ที่ต้องใช้คีย์ลัดเนาะ อันแรก D-pad ซ้าย ฉันก็เป็นไอ้นี่ไปแล้วนะคะ เปิด photo mode ค่ะ กดขวาเป็นอะไร กรีดร้อง กดขึ้น อันนี้เป็นเซตแบบดั้งเดิม อันนี้แบบไม่ได้เปลี่ยนเลย เกมมันตั้งมาให้ยังไง ก็เป็นอย่างนั้น นะ เราจะมีอันบนเปิดแผนที่โลกใช่ปะ ขวาบนเป็นเปิด Pearl Shop มันมีชื่อบอกด้วยนะ เห็นไหมทุกคน เวลาเราหมุน อันเนี้ย เอาแบบหมุนอันหลอกขวาอยู่ มันจะมีชื่อบอกด้วยว่ามันเมนูไหนคือเมนูอะไร ซ้ายบนก็เป็นเมลใช่ปะ เป็นจดหมาย ซ้ายมือสุดก็จะเป็น skill ซ้ายล่าง knowledge ล่างสุดเป็น party setting ขวาล่างเป็นโปรไฟล์ก็คือเป็นข้อมูลตัวละครตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดขวาเป็น inventory อันนี้แบบไม่ได้แก้ อันนี้จะเหมือนเดิมตลอด ทีนี้ต่อมากดลง กดลงเนี่ย อันนี้มันเปลี่ยนแล้ว ปกติกดลงเราจะไปเรียกผีดำนะคะ ถ้าเป็น PC มันก็คือกด slash ใช่ป่ะ แต่ของเรานะ Console ของเราก็คือต้องเลื่อนลงอันนี้ ผีดำ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้แก้คีย์ลัดไว้มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้แบมก็แก้ไว้มี ping กิล ping ปาร์ตี้ คนในกิลก็จะงงว่า เอ้ย ใครมัน ping อะไรวะ <laughs> ปกติแบมจะใส่ ping เอาไว้เนาะ เพราะว่าแบมเป็นคนคอวอไง หรือเวลาลงดันอย่างเงี้ย ต้องมานั่ง ping ทุกคนมาตรงนี้ มารวมตัวกันหน่อย อะไรอย่างนี้ ต่อมา L2 แล้วก็กดซ้าย ของแบมก็มีอันนี้ ปุ่มที่ขาดไม่ได้ตลอดไปนะคะ Toggle PVP Mode เปิดดาบค่ะ เปิดหัวแดงค่ะ ซัดหน้าคน อยากซัดหน้าคนมันๆก็จะเปิดอันนี้ ping ปาร์ตี้เนาะ มีปิดแชท เปิดแชท มีกางเต็นท์ อันนี้กางไม่ได้เราอยู่ในเมืองเนาะ ปิดดาบด้วย <laughs> แล้วก็มี friend setting ของมันจะเป็นประมาณนี้ หน้านี้มันมีอะไรจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บางทีก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอื่นมันก็จะใส่พวก photo mode หรืออะไรไว้ในฝั่งนี้ด้วย แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ไว้เนาะ เพราะว่าเรามีปุ่มกดซ้ายอยู่แล้ว D-pad ซ้าย ต่อมา D-pad ขวา อันนี้สำคัญเลย อันนี้สำคัญเลยสำหรับชาย skill ครับ เวลาฟาร์มมอนแบมชิลไง แบมก็เลยไม่ต้องใส่จริงๆชายนะ อันนี้ควรใส่D-pad ซ้าย หรือปุ่มที่กดง่ายๆที่สุดอะปุ่มกดปุ่มเดียวอะ เวลา buff ชายมันกดแค่นี้ใช่ปะอันเดียวแล้วมันก็กด O ค่ะกด O ค้างไว้ ซ้ายขวาลง เรียบร้อย <laughs> buff รวดเร็วครบ buff ครบทุกอัน เสร็จแล้วชายมันกดแค่นี้ แล้วท่าอื่น skill อื่นมันไม่ต้องคีย์ลัดไง มันก็กดอย่างเงี้ย เวลาฟาร์มใช่ปะมันก็กด R2 เสร็จ มอนตายแล้วหนึ่งกอง จริงๆ กดแค่นี้กด R2 ค้างไว้เลย1 2 3หมุน อ่ะ ขึ้น O ขึ้น O buff speed ลง R1 การ์ดหน้า ลง R2 การ์ดหน้า ไว้ทิ้งระยะห่างเนาะ R2 L2 มันกดแค่นี้ มันใช้ skill ไม่เยอะ เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้เลย มีสามอันบนเป็นลาบาม อันนี้เป็น heal heal เล็ก heal ติดตามนะครับ อันนี้ลาบาม ไว้ slow ศัตรูไว้ลากมอนได้ อันนี้เหมือนจรวดติดตามครับ missile ตามปาไปแล้วมันจะไหล confirm hit แน่นอน เล็งง่ายๆ อันนี้ buff เนาะ อันนี้ไว้ดูดผีดำ ขวามือไว้ดูดผีดำ ขวาล่างไว้โยนผีดำให้เพื่อน ครบ จบ ไอจูมีแค่นี้ skill มันใช้อะหน้าเดียวครบครับ ไอที่เหลือไม่ได้ใช้หรอกเอาจริงๆ come out gather แล้ว come out นี่มีคีย์ลัด gather เรานี่ เอาไว้ทำ life skill เวลายืนตีแกะ ขี้เกียจตีทีละตัว เราก็ใช้อันนี้ มันจะลากมอนมารวมตรงกลางให้ มอน low tier ก็ใช้ได้แต่ไม่มันไม่แรงเท่าไหร่ ไม่แนะนำไว้ใช้ฟาร์มแกะแค่นั้นแหละ ฟาร์มแกะฟาร์มป่า อ่ะต่อมา L2 ขึ้นของแบม อันนี้แก้นิดนึง ปกติอันเนี้ยซ้ายบนมันจะเป็นเรือใช่ปะอันนี้แบมตั้งเป็นข้อมูลม้าไว้เวลาขึ้นม้าจะได้ดูง่ายๆเนาะ มีม้าดูข้อมูลม้า อันนี้อันบนเรียกม้า ขวาบนดูว่าม้าอยู่ตรงไหนเห็นไหม mark ม้า เรียกสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่เรียกสัตว์เลี้ยง เปิดเมนูสัตว์เลี้ยง เปิดดูคนงาน ดู mage ตลาด mage คลัง ย้อมสีสำคัญเลยเนี่ย เห็นไหมมีแต่ปุ่มไร้สาระเนี่ยไม่ได้แก้เลย processing นะคะ แล้วก็เอาไว้แปรรูปเนาะสุดท้ายนะคะ L2 ลง เป็น emote ปกติใส่เต็มกว่านี้ อันนี้ยังไม่ได้ตั้ง เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเนาะชายช่วงนี้ไม่ได้เล่นแล้วมัน reset มา <laughs> ก็เลยยังไม่ได้แก้ปุ่มมีแค่นี้โบกมือ ชิโรเรียนมีแค่นี้แหละมันชอบกดอะร้องไห้ อันนี้เป็นเปิด fairy เนาะขวาล่างโบกธงสำคัญสำคัญมาก และสุดท้ายนั่งครับ นั่งสวยๆ โอ้ยน้องน้องยืนไม่กลางเลยอะมันคิ้วกระตุกดิ เวลามันเจออะไรมันไม่สมมาตรอะโอ้โห แล้วเดิน เดินยังไงให้มันกลางอยู่ตรงกลางครับพี่ อ่ะ สมมุติว่ากลางนะ สมมุติว่ากลางใครคิ้วกระตุกขออภัยด้วยแบบก็คิ้วกระตุกอยู่เหมือนกันว่า มันไม่กลางอะก็น่าจะประมาณนี้นะคะในส่วนของการใช้ Ring Menu ชิโรจังกันแล้วทุกคน โอเค น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะหรือเปล่า ซีเดอร์จังหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยทุกคนได้นะคะ ก่อนจากลากันในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันข้อมูลให้กับคนอื่นๆด้วยนะ อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนอยากได้คลิปแนะนำไกด์ต่างๆแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆสามารถสนับสนุนชานมไข่มุกเพื่อต่อชีวิตไอ้เจ้า Sdoria ได้ใช่แล้วชีวิตฉันหล่อเลี้ยงด้วยชานมไข่มุกขาชานมไข่มุกไปฉันก็เหมือนจะตายฉันต้องการชานมไข่มุกมาฉีดเข้าเส้นเลือดมากๆ ด้านล่างนะคะด้านล่างของคลิปนี้นะก็จะมีลิงก์สำหรับ Donate อยู่นะคะหรือจะสแกน QR code อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาล่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ บับบุย